โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับผมรหัส Blox Fruits นะครับผม ไอ ดี เทพราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับกับ ไอ ดี ไก่ตันแบบธรรมดานะครับผมราคาสามสิบบาทนะครับ ก็มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาในรหัสถูกแล้วนะครับ หรือว่ารหัสราคาสามสิบบาทก็หาซื้อได้ตามแบบร้านทั่วไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูของกันนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับผมเงิน สามแสนนะกับเงิน fragment หกพันนะครับเวลตันนะครับเวลตันนะ item มีบิเซนโตครับผม มีดาบ ดาบนะดาบมีห้าเล่มนะครับผม มีประมาณนี้เลยแล้วก็ปืนนะมีคาบูชะอันนึง accessory ก็มีพวกนี้นะครับมีสิบเอ็ดอันนะ accessory ส่วนของผลนะครับผมผลปีศาจนะมีผลได้นะครับผมผลสั่นนะผลแสงนะครับผม แล้วก็มี อ่าอันนี้เป็นของต่างๆครับผมมี กระดูกอยู่นะครับแล้วก็มีอันนี้อยู่นะ นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับผมว่าผลปีศาจนะมีหมัดก๊อตนะครับผมอันดับแรกเลยมีหมัดก๊อตนะ หมัดไม่รู้นะครับผมว่ากี่หมัดนะแต่มีหมัดก๊อตก็ถือว่าคุ้มแล้วนะสามสิบบาท นะครับมีหมัดก๊อตนะฮะ สามสิบบาทนะคุ้มนะคุ้มมากสามสิบบาทนะครับ มีผลมืดนะครับผม ผลมืด มัดครบนะครับผมครบทุก skill นะเดี๋ยวดูกันว่าตื่นไหม ตื่นครบทุก skill เลยนะครับ ถือว่าคุ้มเลยนะ สำหรับ รหัส สามสิบบาทนะครับผมได้เท่านี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ถือว่าเอาแบบเอาไปปั้นเล่นเองได้เลยนะสามสิบบาท นะครับผมก็ได้รหัสประมาณนี้เลยนะครับผมก็คุ้มๆนะครับใครสนใจนะครับผมรหัสนี้นะครับหรือว่ารหัสแพงหรือรหัสอื่นๆนะครับผมก็สามารถทักไปที่เฟซนี้ได้เลยครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมและขาย ไอ ดี เกมราคาถูกไม่โกงนะครับ ก็ทักแชทรับกลางเพจโมบายได้เลยครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ หลังใช้บริการเสร็จก็อย่าลืมกดใจปกและบวกหนึ่งให้ด้วยนะครับ
อ่าโอเคนะครับผมทักไปที่เฟซนี้เลยนะต่อไปนะครับผมเราไปดูรหัส แพงกันดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในรหัสแพงแล้วนะครับผม ค่าหัวสองล้านสี่นะครับอืม แล้วก็อย่างแรกเลยนะครับผมมีหมัดก๊อตเหมือนกันนะหมัดก๊อตนะครับ เวลตันนะครับผมเงินสิบล้านนะ fragment เจ็ดพันนะครับโมจิมีผลโมจิ กีตาร์นะครับผม นี่นะกีตาร์โซนะครับผมกีตาร์บุ๊กนะฮะ หนึ่งร้อยบาทมีกีตาร์ก็คุ้มแล้วนะมีเคียวนะครับผม ก็โมจินะครับโมจินี่เหมือนจะตื่นด้วยนะครับ โมจิตื่นนะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่า นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันไหมกันนะครับผมว่าตื่นไหมนี่ครับผมหมดผลมจิตื่นครบเลยนะครับ นะตื่นครบนะครับผมราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ผลโมจินะครับผมตื่นครบนะนี่ เดี๋ยวเราพาไปดูของข้างในกันดีกว่านะครับผม นี่นะของข้างในนะครับแบบตึงๆเลยนะ ค่าพลังประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอเทมนะมีเคียวนะครับผมมีเบสมีบีสิงโตนะครับ มีดาบนะครับผมโหดาบแบบสิบสองเล่มนะครับตามกับ ไอ ดี ถูกนะฮะ ต้องต่างกันนะครับผมเพราะมัน ไอ ดี แพงนะฮะ แล้วก็ปืนนะครับผมมีกีตาร์นะครับผมคาบูชานะครับก็มีธนูนะฮะแล้วก็มีอันนี้นะฮะ ส่วนอ c เซสซอรี่นะครับผมมีผ้าคลุมนะครับคาตาคุริ แล้วก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนผลนะครับผมมีผลหมีนะครับผมผลประตูนะครับ ผลฟินิกนะครับผลได้นะครับผมไอดีนี้ตึงนะครับ แล้วก็มี Dark Fragment ด้วยนะครับท่านผู้ชม มีกระเสกกระจกด้วยนะฮะเอาไป เอ่อเอ่อเอาไปดึงคันโยกได้นะครับผม แต่นี้ไม่มีโบนนะครับ ก็ใครสนใจนะครับผมรหัสดีๆนะครับก็ทัก เฟซรับกลางเปสโมบายได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง ไม่ลองดีกว่าเพราะผม พี วี พี ไม่เป็นนะครับ โอ้ยนั่นเขาเผา วี สี่ หรือเปล่า เราลองลองหน่อยลองแจมกับเขาหน่อย โอเคเราไปแล้วเรากลับแล้วเพราะเราไม่เป็นนะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาลอง พี วี พี กันสักนิดหนึ่งนะฮะ เอาอันนี้ติด ที่สังเกตนะครับผม ส่วนรหัสนี้นะครับผมหมัดครบนะครับ แบบ ไอดีตึงๆเลยนะครับผมหมัดครบด้วยนะหมัดครบหกหมัดนะครับผมเงินสิบล้านนะเงินแบบเยอะอยู่นะครับ ก็ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ลาไปก่อนครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม แบบนี้สวัสดีครับ ด่วนด่วนนะครับสำหรับใครที่กดติดตามช่อง CHEETAH 55 อยู่นะครับตอนนี้เรามีเกมมาแจกนะครับอย่าลืมทำตามกฎด้วยนะครับ